สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูเว็บขุด Dogecoin นะครับที่ผมได้ลงไว้นานพอสมควรนะครับผม ผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ผมก็ไปนั่งคิดวิเคราะห์อยู่นะครับว่าผมจะลงคลิปสำหรับ เว็บขุด ต่อดีไหมนะครับเพราะว่าแต่ละเว็บในส่วนของการขุดนะครับผมสายฟรีมักจะถอนไม่ได้หรือว่าถอนไม่ทันนะครับ ส่วนมากจะเน้นไปทางลงทุนถึงจะได้ถอนนะครับ ผมก็พยายามจะ ไม่ลงเว็บขุดนะผมจะหาเว็บเคมที่ทำได้ไวและเว็บเคมดีๆมาให้เพื่อนๆได้ทำกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมลงเว็บขุดไปด้วย จะมาลองเสี่ยงว่าสายลุ้น ขออภัยสายฟรีถอนได้เปล่านะครับจะมาลุ้นว่าสายฟรีถอนได้เปล่าผมก็จะนำมาลงให้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมจะได้รู้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการนะครับ แต่ผมก็จะเน้นไปทางเคมมากกว่านะครับผมเพราะว่าสายฟรีมันถอนได้ 100% นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพามาดูเว็บขุด Dogecoin นะครับผมที่ผมได้ลงไว้ค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเว็บนี้นะครับผม เว็บนี้นะครับก็ถอนได้ทันทีนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ทำสำหรับเว็บนี้นะครับก็อย่าพลาดโอกาสดีๆนะครับผม เพราะว่าขุด Dogecoin ตัวนี้ถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็กดในส่วนของการ เริ่มขุดได้เลยนะครับผม ก็กดเริ่มขุดได้เลยนะครับ จากนั้น ให้เพื่อนไป คัดลอกที่อยู่กระเป๋าDogecoin ในกระเป๋า Faucetpay นะครับผมตัวนี้เขาก็รับรอง Faucetpay นะครับ ก็มาใส่ในส่วนของช่องนี้ได้เลยนะครับผมจะมาลองถอนให้เพื่อนดูนะครับ ว่าสายฟรีเขายังถอนเข้า อยู่หรือเปล่านะครับผม นี่ก็เป็นในส่วนของกำไรต่อวันของผมนะครับ นี่ก็ยอดที่ผมขุดได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ลงทุนนะครับ สายฟรีสมัครเข้ามาจะได้1เมกะเฮิรตซ์นะครับผม ที่เห็นผมมี1.03 เมกะเฮิรตซ์นะครับผมได้ทำการลงทุนใหม่นะครับ นำมาลงทุนใหม่นะครับผม ในส่วนของการลงทุนใหม่นะครับ นี่ก็ขั้นต่ำของเขานะครับผม 85,216 ซาโตชิ Dogecoin นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองกดถอนให้เพื่อนๆดูนะครับว่า สายฟรีเขายัง ถอนได้เปล่านะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูมาที่ประวัติบัญชีนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม <coughs> อันนี้นะครับ ประวัติบัญชีทั้งหมดนะครับผม ผมก็ได้ล่าสุดผมก็ได้ทำการถอนไปประมาณ 13 โดสนะครับ อันนี้ก็ผมก็ลองถอนมาเรื่อยๆนะครับผมก็ลองถอนยอดขั้นต่ำน้อยๆนะครับ อันนี้นะนี่นะครับผมล่าสุดที่ผมถอนนะครับ 13.29 Dogecoin นะครับผม ในส่วนของยอดน้อยๆนี่ผมก็ลองถอนมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองถอนให้เพื่อนๆดูนะครับว่า สายฟรียังถอนได้อยู่เปล่านะครับก็กดเข้าไปที่ withdraw หรือว่าคำว่าถอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะกดไปที่สูงสุดนะครับ พอกดมาแล้วปุ๊บ ยอดก็จะเด้งขึ้นมา ในส่วนของช่องนี้นะครับผม จากนั้นก็ให้เพื่อนๆกดยืนยันคำขอนะครับ ใครที่ยัง ไม่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม คำขอถูกส่งไปแล้วนะครับ ขึ้นจ่ายแล้วนะครับผมขึ้นจ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในกระเป๋ากันนะครับผม ก็เปิดมานานแล้วนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับผม มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับผม 0.01 นะครับ7 ธันวานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเว็บไซต์ขุด Dogecoin ตัวนี้นะครับ ก็ยังถอนเข้าทันทีปกตินะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ทำก็ รีบเข้ามาทำนะครับ ของฟรีนะครับถอนเข้าทันทีไม่มีขั้นต่ำนะครับผม ส่วนเพื่อนคนไหนที่ต้องการให้ผมลงเว็บขุดต่อนะครับก็ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ หรือว่าต้องการเคลมถอนเข้าทันทีเอาแบบสายฟรีถอนได้ชัวร์นะครับ ผมก็จะนำมาลงให้เพื่อนเรื่อยๆนะครับผม สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะหาเว็บดีๆมาให้เพื่อนได้มีทำกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ